ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ผู้เข้าสอบ และคณะกรรมการดำเนินการสอบในการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจแก่ผู้เข้าสอบ และคณะกรรมการดำเนินการสอบ ในการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ สนามสอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองแสง สนามสอบโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคม และสนามสอบโรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ การตรวจเยี่ยมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้เรียน ตลอดจนติดตามความเรียบร้อยของการจัดสอบ ให้เป็นไปตามระเบียบและมาตรฐานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมย้ำให้ผู้เกี่ยวข้องปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัย และความโปร่งใสในการสอบอย่างเคร่งครัด บรรยากาศการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผู้เข้าสอบให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แสดงถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง เพื่อยกระดับการศึกษาและคุณภาพชีวิต